ถามแทนใจใน 5 นาทีกับ SiPH Podcast ที่จะชวนคุณหมอมาพูดคุยถามตอบเรื่องโรคภัยภายในเวลา 5 นาทีพอดีคำ episode ที่ 1 กรดไหลย้อนกับรองศาสตราจารย์แพทย์หญิงมนทิรามณีรัตนพรแพทย์ผู้เชี่ยวชาญโรคระบบทางเดินอาหารและตับศูนย์ทางเดินอาหารและตับโรงพยาบาลศิริราชปิยมหาราชการุณ โรคกรดไหลย้อนมีอาการอย่างไรครับคุณหมอ
เราจะแบ่งเป็น2กลุ่มค่ะ กลุ่มที่เป็นอาการของหลอดอาหารกับอาการนอกหลอดอาหาร อาการของหลอดอาหารคือยังไง ก็คืออาการที่แบบส่วนใหญ่ทุกคนจะบ่นกันค่ะ ก็คือแสบร้อนในอก เรอเปรี้ยวเนี่ยค่ะ เป็นอาการของหลอดอาหาร ถ้าเป็นที่คอเนี่ยจะเป็นกลุ่มอาการนอกหลอดอาหาร ก็จะมีอาการแสบๆในคอ เจ็บคอ บางคนอาจจะมีอาการไอ บางคนจะมีอาการที่เป็นหอบหืดที่เกิดจากกรดไหลย้อนก็ได้ส่วนใหญ่ที่เป็นกรดไหลย้อนแล้วมีอาหารท้นขึ้นมาเนี่ย ส่วนใหญ่คนไข้จะบอกว่าเหมือนมีอาหารท้นแต่จะไม่ค่อยมีอะไรออกมาจากปาก แต่ถ้ามีออกจากปากเนี่ยถามว่าจากกรดไหลย้อนเป็นได้ไหม ก็เป็นได้อยู่ค่ะ แต่ว่าไม่ได้เจอบ่อย ถ้าเกิดคนไข้มาเจอหมอ แล้วหมอเจอว่าคนไข้บอกว่ามีแหวกออกมา บางทีต้องมาดูรายละเอียดกันอีกทีนึงค่ะว่าอันนี้ใช่กรดไหลย้อนจริงหรือเปล่า
กรดไหลย้อนมันเกิดจากอะไรเหรอครับ
ปกติแล้วเนี่ยระหว่างหลอดอาหารกับกระเพาะอาหารนะคะ มันจะมีหูรูดที่จะปิดไม่ให้อาหารเนี่ยมันย้อนขึ้นมา คราวนี้ถ้ามีเหตุใดๆก็ตามเนี่ยที่ทำให้มันเกิดความไม่สมดุลเกิดขึ้นเนี่ยค่ะ มันก็จะทำให้เกิดภาวะกรดไหลย้อนขึ้นมานะคะ หรือว่าอาจจะมีปัญหาที่กระเพาะอาหารเอง เช่นบางคนนะคะ มีปัญหาเรื่องแผลที่กระเพาะอาหารส่วนปลาย พอมันมีแผลเกิดขึ้นเนี่ยอาหารมันก็ไปท้นอยู่แถวๆนั้น เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เหมือนกับไปสะสมแล้วมันก็ท้นขึ้นมาก็ได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดกลไกของการควบคุมเนี่ยมันเสียไปก็จะทำให้เกิดปัญหากรดไหลย้อนขึ้นมาได้ อีกอันนึงก็คือว่าถ้าคนไข้คนไหนเนี่ยการทำงานของหลอดอาหารมันผิดปกติไปเนี่ยมันก็จะทำให้การกวาดสิ่งต่างๆที่ขึ้นมาข้างบนเนี่ยมันลงไปไม่ได้ปกติ อย่างคนทั่วๆไปอะค่ะ ถึงเราจะมีอะไรย้อนขึ้นมาบ้าง ถ้าร่างกายมันสามารถจัดการได้มันก็บีบลงไปปุ๊บเสร็จก็จบไม่มีปัญหา
ถ้ากินข้าวแล้วนอนเลยใช่สาเหตุไหมครับ
เอาจริงๆเนี่ยคนที่ไม่มีปัญหาอย่างกระเพาะอาหารหลอดอาหารแข็งแรงกลไกการป้องกันอย่างที่หมอบอกไปตอนแรกเนี่ยเขาดีก็ไม่เป็นไร แต่คนที่เป็นนะคะก็คือมันมีปัญหาอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่ไปทำแบบนี้ก็จะทำให้โอกาสที่เราจะมีปัญหาเนี่ยมันเยอะขึ้นค่ะ
แล้วเรามีวิธีรักษาและป้องกันไม่ให้เกิดกรดไหลย้อนยังไงบ้างหรอครับ
คือถ้าเกิดว่ามีอาการกลางคืนเนี่ยก็จะแนะนำให้รับประทานมื้อเย็นก่อนจะเข้านอนในอย่างน้อย3ชั่วโมงเพื่อให้มันมีโอกาสที่แบบอาหารมันจะไปส่วนล่างโอกาสที่มันจะย้อนขึ้นมาก็จะน้อยลงบางคนก็ต้องนอนศีรษะสูงแต่ถ้าเกิดว่าเป็นอาการกลางวันซึ่งส่วนใหญ่จะสัมพันธ์กับมื้ออาหารก็ต้องระวังว่าเราต้องรับประทานอาหารที่ปริมาณที่เหมาะสมเช่นไปกินบุฟเฟ่อะไรเงี้ยค่ะก็จะแบบจัดเต็มอะไรอย่างงี้ค่ะก็จะมีอาการเยอะขึ้น ในการศึกษาที่มีการศึกษามาเนี่ยพบว่าอาหารที่มักจะกระตุ้นทำให้เกิดอาการคือ 1 อาหารรสจัด อันที่2ก็คืออาหารมันค่ะ2อันนี้ค่ะที่ส่วนใหญ่จะแนะนำให้เลี่ยง แต่ก็ไม่ได้แปลว่าต้องเลี่ยงไปตลอดชีวิตนะคะ ในบางคนเนี่ยพอเราดูแลจนกระทั่งเขาดีขึ้น ทางเดินอาหารเขาเข้าที่แล้ว เราก็ค่อยๆกลับไปทานได้ค่ะ อีกอันนึงก็คือถ้าอ้วนต้องลดน้ำหนัก ความอ้วนนี่คือสัมพันธ์กับภาวะกรดไหลย้อนแบบอันนี้มีการศึกษาชัดเจนค่ะอันนี้การรักษาถ้าตรงไปตรงมาคือถึงแม้หมอจะบอกว่ากรดไหลย้อนไม่ได้แปลว่าเป็นกรดเสมอไป แต่ว่าส่วนใหญ่อะก็เป็นกรด ดังนั้นเนี่ยถ้าคนไข้มาหาหมอตอนแรกเลยเนี่ยถ้าอาการเหมือนเราก็จะให้ยาลดการหลั่งกรดไป แต่คราวนี้ว่าการให้ยาลดการหลั่งกรดเนี่ยเป็นการแก้ที่ปลายเหตุ ถ้าสามารถหาได้ว่ากลไกการทำงานของเรามันผิดปกติหรือเปล่า ถ้าเราเจอเราก็แก้ไปตามนั้น อย่างเช่น บางคนจะมีปัญหาเรื่องไส้เลื่อน ก็คือกระเพาะส่วนบนเนี่ยมันเลื่อนขึ้นไปในช่องอก เพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้ตรงบริเวณที่เป็นหูรูดอะค่ะมันก็จะยกสูงขึ้นไปนิดนึง ดังนั้นเนี่ยมันก็เหมือนกับป้องกันการไหลย้อนได้น้อยลง ถ้าเราเจอลักษณะดังกล่าวเนี่ยเราก็จะไปแก้ที่ต้นเหตุ หรือว่ามันบีบตัวน้อยลงอย่างเงี้ยค่ะเราอาจจะต้องไปใช้ยาช่วยปรับให้หูรูดมันทำงานกระชับขึ้น หรือถ้าเกิดเป็นมากๆอาจจะต้องใช้วิธีผ่าตัด อันนั้นคือการแก้ที่ต้นเหตุ
โรคกรดไหลย้อนเนี่ยสามารถกลับมาเป็นใหม่ได้อีกเรื่อยๆใช่ไหมครับ
คงขึ้นกับว่าเหตุนั้นคืออะไรค่ะ อย่างที่บอกไปนะคะว่าการทำงานของทางเดินอาหารมันไม่ปกติ แต่ว่ามันเป็นไม่มาก แล้วเราปรับวิถีชีวิตของเรา แล้วเราดีสงบแล้ว แต่ถ้าเรากลับไปใช้ชีวิตเดิมๆอีกอย่างเงี้ยค่ะ มันก็อาจจะกลับมาใหม่ได้ ถ้าเกิดว่ามันเป็นผลจากการที่อย่างเช่นมีไส้เลื่อนอย่างที่หมอบอกไปใช่ไหมคะ ถ้าเราผ่าตัดแก้ไขไปแล้วอย่างเงี้ยค่ะ โอกาสที่มันจะกลับมาเป็นซ้ำเนี่ยก็น่าจะน้อย คือถ้าเกิดเราผ่าตัดผลการผ่าตัดดีอย่างเงี้ยค่ะ โอกาสที่จะเกิดปัญหาก็น่าจะน้อยเป็นต้นค่ะ คงขึ้นกับเหตุปัจจัยมากกว่าค่ะ
และนี่คือทั้งหมดของเรื่องกรดไหลย้อน ติดตามรายการถามแทนใจใน 5 นาทีได้ ในทุกช่องทางฟังพอดแคสต์ของศิริราชปิยมหาราชการุณ